รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้วันที่ 2 พฤษภานะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยค่ะ วันนี้หวยออกนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถดีกว่าค่ะทุกท่าน รถสวยๆนะคะ แต่ก็ต้องว่าเน้นกันตามสภาพนะคะ เพราะว่ารถก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ และราคาก็ถูกมากด้วยค่ะ คันนี้นะคะราคา 49,000 บาทค่ะ ตามสภาพนะคะ ราคาเงินสด Toyota Vios 1.5 E เกียร์ออโต้นะคะ รถยนต์ปี 05 เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี สีไม่สวยนะคะ ภายในยังดูดีค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ลักษณะตามนี้เลยค่ะ ภายในนะคะ แอร์เย็น ล้อแม็กค่ะ มีระบบเซนทรัลล็อคนะคะ วิทยุมีฟัง เลขไมล์ 311,000 กิโลเมตรค่ะ รถแต่งโหลดเตี้ยนะคะ พวงมาลัยmomoค่ะ ค้ำหลัง Xbar นะคะ มีดิฟฟี่เก กองเห็ด มองหลังแต่ง คอนโซลลายไม้ กันชนหลังเจาะ กระจกหน้าร้าวนะคะ แต่เลขเครื่องเลขตัวถังนี่ผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ ราคา 49,000 บาท คือไปตามสภาพค่ะ ภาษีขาดเกินด้วย แจ้งจดใหม่ค่ะทุกท่าน รถตามสภาพนะคะ ถ้าหากว่าสนใจดูรถกันก่อนค่ะ อยู่แถวปั๊มปตท.บ้านทุ่มขอนแก่นนะคะ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ต้องการเจรจาต่อรองทักคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ